Slowly, time is slowly taken. And the violence causes us silence. Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, in your head, they are fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, in your head, they are trying. In your head, in your head, somewhere, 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 what's in your head? In your head, somewhere, somewhere, somewhere. Another's mother's breaking heart, it's taking over. And the violence causes silence. We must be mistaken. It's the same old since 1916. In your head, in your head, they're still fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, in your head, they are trying. What's in your head? In your head, somewhere, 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 what's in your head? In your head, somewhere, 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 oh, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. What's in your head?
What's in your head? What's in your head? Somewhere, somewhere, somewhere. What's in your head? ขอบคุณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงสากลเพลงแรกนะคะ เป็นไงคะพร้อมไหมคะ ค่ะก็สำหรับเพลงต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเพลงเร็วๆมันๆนะคะ ก็เป็นเพลงยุคเก่าหน่อยนะคะ ก็ หนูรู้จะว่าหนูคิดว่าทุกคนน่าจะร้องกันได้นะคะ ก็ถ้าใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ ไปสนุกกันค่ะ ขอเสียงคนสวยๆหล่อๆหน่อยแล้ว มา เพียงกระซิบบอกฉันสักคำ เธอไม่หลังไม่อยากจดจำจำจดความสัมพันธ์ครั้งก่อนเคยหวานชื่นต่างคนเว้าวอน รอยความหลังเกรงว่าจะถอนเรือนจากจิตใจ รักละมุนละไมติดตึงไว้ในความทรงจำทุกทุกการกระทำจดจำไว้ พิษรักลอยละมองคืนและคมละจ้องสวงในจดจำไว้จนชีพวาย หากความรักชื่น ยังยืนแสนนาน ใจดวงนี้คงไม่แลกล้างช้ำชอบกว่าใคร ขอดูมือทุกคนหน่อยได้ไหมคะ มา รักละมุนละไมติดตรึงไว้ในความทรงจำทุกทุกการกระทำจดจำไว้ พิษรักลอยละมองคืนและความระทมส่งในจดจำไว้จนชีพวาย หากความรักชื่น ยังยืนแสนนา น ใช่อย่างนี้คงไม่แหลกลานช้ำชอกกว่าใคร ช้ำชอกกว่าใคร ช้ำชอบกว่าใคร ช้ำชอบกว่าใคร Yeah, yeah.
ขอบคุณค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ Facebook Page นะคะ FC ข้าวปุ้นนะคะ แล้วก็ YouTube FC ข้าวปุ้นค่ะ Instagram นะคะข้าวปุ้นปุ้นนะคะ ก็ฝากไว้ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
ค่ะ
ย
ก็ต้องขอบคุณพี่ข้าวปุ้นนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้กับเราค่ะ
ดูกระเป๋าลากดิล้อยังไม่ลงพื้นเลย
ถ่ายรูปขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ไม่ได้ลากกระเป๋า
พาไปได้ไง
Say cheese นะคะ
ไม่เห็นเลยก็ถ่ายกันในห้อง
ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ข้าวปุ้นมาก ๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ถ้างั้น พวกเราขอส่งต่อเวทีนี้ให้กับพี่เอย่าค่ะ
เอย่าเลย สวัสดีค่ะ พบกับ เอย่าอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะจะมาร้องเพลงตัวเองนะคะ ซึ่งกำลังดังใน TikTok เลยนะคะ ชื่อเพลงว่าอยากไปโรงเรียนค่ะ
ล้อมันยังไม่ลงพื้นเลยเขาลากแต่กระเป๋าถูคืน คง สิ้นชีวิต
ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
ตลกมาก
ระหว่างรอดนตรีพร้อมนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะมีของกินอร่อยๆนะคะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงให้เล่นด้วยนะคะ มีซุ้มตรงนั้นนะคะ เห็นอยู่นะคะ แล้วก็มีห้างสรรพสินค้านะคะ มีอาหารอร่อยนะคะ แล้วก็มี
ตัวมันเล็กไงตัวนี้
หลายที่ให้เที่ยวนะคะ
ดูเด็กๆก็ว่า
ก็มาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆนะคะ ระหว่างรอนะคะ ก็ขอฝากผลงานเพลงสักนิดนึงนะคะ ชื่อเพลงว่าอยากไปโรงเรียน spoil ตอนสุดท้ายให้รู้ทีนะคะ แล้วก็เพลง spoil ตอนสุดท้ายให้รู้ทีเนี่ยเพิ่งปล่อยเพลงไปนะคะ เมื่อประมาณไม่กี่วันที่แล้วนะคะ ตอนนี้ยอดวิวก็ 70,000 กว่าแล้วนะคะลุ้นอยู่นะคะว่าจะ8 แสน 80,000แล้วนะคะ ก็ลุ้นว่าจะถึงแสนหรือเปล่านะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะคะ ชื่อว่า เอย่า CU นะคะ Facebook ชื่อว่าน้องเอย่าอัญพัฒน์นะคะ แล้วก็แฟนเพจนะคะเอย่า CU ค่ะ ตามป้ายนี้เลยนะคะ งั้นเอาเพลง spoil ตอนสุดท้ายให้รู้ทีก่อนนะคะ เหมือนว่าฉันได้เป็นนางเอกละครเกาหลี ที่บังเอิญพอดีหกล้มเลยได้พบเธอ ทำไมรู้ไม่ชี้เนียนงงงแกล้งทำเพลอเพลอ พอเธอหันมาพอสบสายตาช่วยฉุดยืนได้ไหม เดียวเดียวเดียวนะเดียวเดียวเดียวส่องกระจกคนเดียวไม่สวยหรือว่าเป็นเรื่องโชคชะตาหรือบังเอิญแค่เธอผ่านมา ช่างมันอย่าไปรู้เลย ให้หัวใจนำทางนับต่อจากนี้ ตอนหนึ่งตอนสองให้ฉันติดตามตอนสามใจคอไม่ดีเธอส่งยิ้มไม่แต่ละทีอยากรู้เลยตอนจบก็มันคิดไปยังไปไกลก็มันคิดว่าเธอมีใจ บอกให้รู้บอกได้ไหมสปอยตอนสุดท้ายให้รู้ที นันนันนานันนานา หรือว่ามันเป็นแผนอยากเป็นแฟนเลยเดินมาชน หรือว่าเธอจะรู้ว่าเราชอบอยู่อยากมีใครสักคน เบาเบาเบาแม่ก็เตือนให้เบาเบาก็เอาเอาเอาเบาก็เบาก็เบาเบาดิ ถึง EP สำคัญที่เธอต้องมาเฉลย สารภาพมาเลยว่าเธอก็คิดเหมือนกัน ใช้เวลาไม่นานบอกเลยบอกมาว่ารักฉัน ทำมันเขินอายทำมันเก๊กตาคนทั้งบ้านเขาลุ้น เดียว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 ส่องกระจกคนเดียวไม่สวยหรือว่าเป็นเรื่องโชคชะตาหรือบังเอิญแค่เธอผ่านมา ช่างมันอย่าไปรู้เลย ให้หัวใจนำทางนับต่อจากนี้ ตอนหนึ่งตอนสองให้ฉันติดตามตอนสามใจคอไม่ดีเธอส่งยิ้มให้แต่ละทีอยากรู้เลยตอนจบก็มันคิดไปยังไปไกลก็มันคิดว่าเธอมีใจ บอกให้รู้บอกได้ไหมสปอยตอนสุดท้ายให้รู้ที ตอนสามใจคอไม่ดีเธอส่งยิ้มให้แต่ละทีอยากรู้เลยตอนจบก็มันคิดไปยังไปไกลก็มันคิดว่าเธอมีใจ บอกให้รู้บอกได้ไหมสไปตอนสุดท้ายให้รู้ที นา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  ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไปเพลงต่อไปเลยนะคะ ชื่อเพลงว่าอยากไปโรงเรียนค่ะ เพลงเมื่อกี้นะคะ ชื่อเพลงว่า spoil ตอนสุดท้ายให้รู้ทีนะคะ ก็เป็นเพลงใหม่ของเอย่านะคะเพิ่งลงไปเมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะคะ ก็ฝากไปกดติดตามได้ที่ช่องเอย่าซียูนะคะ
ชื่อยาว
น้องเอย่าอัญพัฒน์นะคะ แล้วก็แฟนเพจเอย่าซียูนะคะ
ชื่อยาวเลย
ก็ ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันชีวิตทุกวันมีความสุขดี กินข้าวเช้านั่งดูทีวีดูซีรีส์เล่นเกม ROV เล่นเฟซเล่นไลน์ ทั้งวัน พ่อแม่บ่นว่ามันไม่ดี เอ๊ะทำไมปิดเทอมปีนี้ ถึงนานจัง อยากไปโรงเรียน โรงเรียน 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 อยากไปเจอครูเจอเพื่อนเจอพาครูนักกองโรงเรียนกลับบ้านด้วยกันทุกวัน มันมีความ พ่อแม่ปลุกลุกจากที่นอนคิดถึงตอนเวลาเปิดเทอม เริ่มเบื่อเบื่อยังไงไม่รู้จู่ๆก็อยากจะไปโรงเรียน เฮ้เฮ้ ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันชีวิตทุกวันมีความสุขดี กินข้าวเช้านั่งดูทีวีดูซีรีส์เล่นเกม ROV เล่นเฟซเล่นไลน์ทั้งวัน พ่อแม่บ่นว่ามันไม่ดี เอ๊ะทำไมปิดเทอมปีนี้ ถึงนานจัง อยากไปโรงเรียน โรงเรียน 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 โรงเรียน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  อยากไปเจอครูเจอเพื่อนเจอหากระโดดส่งโรงเรียนกลับบ้านด้วยกันทุกวัน มันมีความสุข โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน เรียนโรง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 เรียน อยากไปเจอครูเจอเพื่อนเจอหากระโดดส่งโรงเรียนกลับบ้านด้วยกันทุกวัน มันมีความสุข ขอบคุณค่ะ